สวัสดีครับ ช่องแท็กซี่หลงทาง Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดเบิงโฆษณาแน่เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ มาเบิงเรื่องเล่าวของอีหล่าที่ ได้มาไล่ว่าอีหล่าดีใจจังไดก็ เป็น คลิปย้อนหลังนะครับพี่น้องความน่าฮักของอีหล่าที่อีหล่าช่วงได้รับมาไล่ว่าความรู้สึกอีหล่าเป็นจังไดครับพี่น้องไปไปฟังครับพี่น้องไปเบิงครับพี่น้อง
อาหลิง เอ้าของอาหลิงอาหลิงนี่ล่ะ ของพลังเงียบรวมใจ
ขอบคุณค่ะ
นะจ๊ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบนะคะ ขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี พลังเงียบสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ฮะ ยังก็ไม่หน่อยฮะ เออเออเฮ็ดมือได้กระไร พลังเงียบจ้าอุ้ย คุณนะ
สองร้อยกับสองร้อย
เอาอีหยัง เพิ่นมาจ่ายค่าเลขลูก เมียนเอาบ่จ่ายซั่น
แปด เก้าสิบเจ็ด
เออ
กินยาแล้ว
เอาเสื้อที่ของเขาสิ ยิ้มอ่ะยิ้มอ่ะของเขาของเขา นี่ของเขาของผู้ใดเบิ่ง
อ่ะ เอาขอบคุณคุณแม่ ยู เอส เอ
ขอบพระคุณแม่ ยู เอส เอ ด้วยจ้าขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยจ้าเด้อ
นี่หนึ่งหมื่นบาทเอ้ย
อันนี้ของเรียวของไผ
น้องเบียร์ไปเลี้ยว ไม่หน่อยนะเจ้าต้องมาให้มาไล่คอย
เอาเบิ้งลูกสาว เบิ้งลูกสาวก่อน มานอนเบิ้งหน้าลูกสาวก่อนเพื่อนยังตอนนะ
ไอ้อิงไปหนึ่งหมื่นแล้ว
ไม่ของพ่อของพ่อเด้
นี่ ของพ่อดี
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อจัดให้
พ่อเด้ อันนี้อันนี้แยกส่วน
ไอ้ของ ยู เอส เอ
ของหลาพันได้ ของหลับบ้านได้
เอาเอาเอาสนเอาเออเอา เอาสนเอาถือเรียกเอาให้เลยเอาอันนี้ของพ่อนนท์เอา
ท้าไปไหนจ๊ะ
เอาสนเอา เอา
เอา อวยพรพ่อ
เอาละซ้ำนี่ก่อน
พอทำนี้ก่อน
ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำเรื่อยๆจ้ะพ่อ
ก็ เร้น้องไอคิวบอกเรียกถึงได้เห็นพ่อซุบซิบซุบซิบกัน ว้า
เก่งมากค่ะ รู้ไหมคะ ชื่อน้องอะไรคะ
จะหลวงพ่ออยากให้ลูกสาวเฉยๆ
น้องไข่มุก น้องไข่มุกจะมาล้วงทองกับคุณพี่ใช่ไหมคะ อ่า
เราอยู่จังหวัดอย่างมุกเราบอกว่าพ่อนี่อยากให้ลูกสาวเฉยๆ
อ่าขึ้นเลยขึ้นตรงนี้เลยขึ้นตรงแท่นเลยอ่า ถึงหรือเปล่าอ่าล้วงเลยลูก
บ่บอก
ล้วงเลยนะคะ
เรา
ขอบคุณพี่โอปอจากให้เลยมาน้องไข่มุก
เราไม่ให้ลูก ให้อีกแต่ปีกายนี่แค่นึง
เนี่ย อะยังไม่ทันได้ไปละยังไม่จัดการ
คุณจ้า
เราต้องทำอะไรจังไหนนี่
ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อจะบอกไม่หน่อยหรอก
อ่าถ่ายรูปมา
อุ้ยขอบคุณครับ
ว้า
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ๋งอิง เธอน่ะ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
ก็แหงแท้
ก็แค่เดี๋ยวบรรยากาศ
ป๊าด
อุ๋งอิงอุ๋งอิง
รุ่นรุ่นรุ่น
ได้
เฮ้ย ปาด
อันนี้อันนี้ไม่ใช่
ลืมลืม
ว้าย แม่เต็มกระเป๋าเลยนั่นๆดู
ปาด พี่หมอนสายกระเป๋าขาดแท้
วันนี้มีใช้ตอนหลังอาบน้ำ
ปาด
เปิดเลยนะ
ค่ะ อันนี้แฟชั่นจากช็อปของออสเตรเลีย
ว้าว
ใส่นะ ถอดอันนั้นถอดอันนั้นใส่
ว้าว
พี่โอ้แม่พี่
แม่ทั้งแม่ทั้งผีเอ้า
แขนหน่อยแล้วเด้ แขนหน่อย
โอ้งาม
เฮ้ยสวยมากเลย
ใส่ล่ำเลย โอ้ยยังยังหลวมอยู่มั้นี่ตายแล้ว
หลวม
พี่อะไรให้เป็นปะ
ต่อไป
เดี๋ยวค่อยไปตัดอยู่ร้านจ้ะ
สาว
โอ้สวยมากเลย
สวยมากเลยนะ มาจากนอกเลยนะจ๊ะ
แฟชั่นของออสเตรเลียค่ะเป็นร้านจูเวลรี่
บ่ว่าบ่รวมไปหันหรอกแต่บ่โอ
ว้าว
โอในท้องขวา
หนาประมาณแต่ท้องคาถาอุ้งอิงอิงให้แม่ได้เงินเด้อได้เงินขึ้นเด้อ
ต้องสองรวม
แม่เอาตังค์มาให้อุ๋งอิ๋งครับหลายบาทเลยครับ
มันเมื่อน้อยกว่าจัง
พี่พินกับพี่โอม ครับ
แม่น ปีนึงนี่นี่กลับมาเอามาให้เลยนี่เห็นร้องเพลงอยู่สะเดกะเลยเอามาให้ เป็นของฝาก เป็น ดีใจน้ำในในพ่อ ติดตาม อีหลาตลอดได้ว่าแค่ได้กดไลค์ไม่ได้คอมเมนต์แค่เทีย
คอมเมนต์เลยเด้อจ้า
ได้ก็ดีใจที่มามามาบ้านเสียนนท์กับน้องบีแล้วก็ได้เห็นน้องอิงอีหลาคนยิงลูกเบิ้ง แล้ววันนี้เป็นมือว่าง โอ้ว่าว่าว่างเลยเนาะ
ไปงานมาแล้ว
มีงานมามีงานเดียว เห็นไหม ตอนแรกว่าสิบ่ได้มาหาเสียนั่นนะคะ
ครับ
ตอนแรกว่าจะไปกินเนื้อย่าง อันนี้
พี่ออฟสวนมากินเขาดี
เมียน
สวนเราไว้แต่เมื่อวานนี่ตั้งแต่อยู่ดอนกู
บุญวาสนาได้มาเจออีหลาองค์อิงน้ำเด้อ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอให้ใหญ่สองมีงาน
เอาฟังเร็ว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 
หมานหมานเร็วเร็วเอาไหมเอาไหม
ขอให้ไก่ทั้งสองมีงานหลายๆด้วยจ้ะระดับปังๆด้วยจ้ะ
โอ้ยขอบคุณเลยค่ะอันนี้เดี๋ยวกลับ
ขอบคุณพ่อบ้านเหลี่ยม ฝากความไปหาแม่ท้องไปกันยาเขียวเลยนะพ่อสมานกันยาเขียวอยู่บ้านเหลี่ยมอยู่ในบ้านเหลี่ยมเลยนั่นละพ่อหักผู้ขาจ้าขอบคุณจ้าแม่ อะไรจะให้ทำอะไรนะโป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 พุทธทรงทรงทายอย่าหลงนั่งทรงไว้นะโมโปทะลุถอยดาวพุทธปัญญานะโมพุทธายะอ้อจิตอ้อจ้องอ้อป้องหัวใจอ้อไข่อ้อรอบอ้อครอบหนังสือ
พี่หญิงมาเร็ว
ว้าย ว้าย รางวัลคนเก่งค่ะ รางวัลคนเก่งจากแม่บีพ่อนนท์นะครับ
ได้จากแม่บีของพ่อนนท์ดิ
โอ้อันนั้นละลูกพ่อพ่อ เข้าไปหน่อยดิ
ที่แฮนเอาบ่ลูก
เป็นเปียงเลยครับ
หาเดียว
เป็นเปียงเลย
โอ้
แค่บาทจ้ะ แค่บาทจ้ะ
ว้า ว้าวขอบคุณพ่อนะคะ
พลังเงียบใจ thank you จ้า
เอาของ
อลิสล่ะ
เอาเอา
โอ้ย
อันนี้อันนี้พ่อชัยวัฒน์ พ่อชัยวัฒน์ขอบคุณพ่อชัยวัฒน์
ปาด
เอฟ ซี บังคลาเทศ ก็พ่อ
ก็ ให้เพื่อนประจำเดือนทุกปีก็ขึ้นและได้จากการถ่ายคลิปที่พี่น้องเบิ้งนี่แหละเนาะกับแบ่งให้น้องใส่ ทุกเดือนนะครับตั้งแต่น้องเขามาจนมาเท่าทุกมือนี่ ครับวันนี้ก็ อ่ะ
ขอบคุณพ่อนนท์กับแม่บีนะ
อ่า
พ่อเอกพ่อก็ขี่รถไปซ่อนเข้าเจ้า ไปซ่อนรถคันอื่นในถนน
คือลูก ว้าวลงเวทีมาก็มาเลยค่ะ
แม่พรเทพร้อยเอ็ด
ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่พรเทพด้วยค่ะ
พอไหม
จดหมายน้อยพ่อมา
จดหมายหน่อยค่อยหาก่อน
เออ พลังเงียบรวมใจ
ขอบคุณพลังเงียบด้วยนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยจ้ะ
เอฟ ซี กทม
ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนด้วย
ป้าจ้ามือล่ะ นี่ จำได้หรือเปล่านะใครบ้างนะ
แม่
พลังเงียบรวมใจ เอฟ ซี กทม มาแล้วครับสองหมื่น สองหมื่น